สวัสดีค่ะ วันนี้กิฟพาทุกคนมาเที่ยวบาร์ที่มีชื่อภาษาเยอรมันว่า Klo ซึ่งแปลว่าส้วม อ้าว แล้วมันเป็นบาร์ แต่ทำไมมีชื่อว่าส้วมล่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ วันนี้กิฟก็มากินกับเพื่อนๆคนไทยและก็คนเยอรมันค่ะ ที่นะคะเขาก็จะมีการตกแต่งให้มันประหลาดแหวกแนวหน่อย ก็จะเป็นธีมเกี่ยวกับส้วมแล้วก็ผีสางค่ะ นี่ก็เป็นที่นั่งทรงโลงศพค่ะ ส่วนอันนี้คือที่นั่งเป็นส้วมแล้วก็มีอึอยู่ข้างในด้วย <laughs> ที่นี่เขาจะมีเมนูแปะไว้ที่โต๊ะเลยค่ะ แล้วก็จะมีพวกโบชัวตลกๆต่างๆ นี่ก็เป็นฉี่นะคะ เป็นฉี่จริงๆให้เราดื่มเลยค่ะ อะล้อเล่น อันนี้เป็นน้ำลำไยค่ะ อืม อร่อย เวลาเรานั่งดื่มไปสักพักนะคะ ก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ของโต๊ะนั้นนี่ใกล้มาก
ทิชชู่ก็มาแบบเดียวกับในห้องน้ำเลยค่ะ เวลาที่เราสั่งช็อตเขาก็จะเสิร์ฟมาในหลอดทดลองแบบนี้ค่ะ อืม อร่อยเด้อ คิดว่าร้านนี้เขาตกแต่งได้น่าสนุกดีนะคะ มันดูมีอะไรเยอะแยะวุ่นวายดีค่ะ ตรงเพดานก็จะเห็นว่ามีแปรงขัดส้วมตกแต่งอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูห้องน้ำกันดีกว่าค่ะ นี่ตรงโถส้วมเขามีการทำความสะอาดฝารองแบบอัตโนมัติด้วย แหวะ ถ้าเราสั่งอาหารเขาก็จะมาเสิร์ฟในชามรูปไต ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในโรงพยาบาลค่ะ อันนี้เดย์สั่งไส้กรอกราดซอสนะคะ ก็คล้ายๆอึอยู่เหมือนกันค่ะ นี่ก็ไม่รู้มาดื่มหรือมากิน ที่โต๊ะเขามีน้ำลำไยให้เราเติมเองด้วยนะคะ ชนรอบสุดท้ายก่อนกลับบ้านค่ะ อ้าว ยัง ยัง ยังไม่หยุดกินอีก
Why you so always hungry, baby? I can't do it anymore. I can't live with you anymore. It's too much. You can't stop eating.
Just keep keep trying.
Huh?
Just keep trying.
เอากดซื้ออะไรอีกแล้ว ก็ตีสองแล้วค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะที่รับชมก็ต้องไปนอนกันแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย